นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้ครับ เราจะเห็นว่าข้อนี้ครับ เห็นไหมครับ y แล้วก็เป็น square root อ่ะ อันนี้เรารู้แน่นอนครับว่ามันเป็นครึ่งพาราโบลาแน่นอน ครึ่งพารานะครับ พาราโบลา เห็นปุ๊บ ครึ่งพาราโบลาแน่นอน แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรู้อีกว่ามันเป็นครึ่งไหน ครึ่งแบบ คือการเป็นครึ่งพาราโบลาเนาะ มันก็จะมีหลายลักษณะครับ ตัวนี้เวลาเราจัดรูปแล้วครับ มันจะอยู่ในรูปของนี้ จัดรูปนะ y ลบ y ลบสามครับ ย้ายมา นี่ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ลบ square root x ลบสอง โอเคครับ ดูทีนะ ออกเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มันเป็นครึ่งไหนครับ ครึ่งล่างแน่นอนครับ ขอเขียนนะครับ วันนี้เพิ่มเติมเลยนะครับ ครึ่งล่าง เป็นครึ่งล่างของพาราโบลานะครับ ครึ่งล่างนะครับของพาราโบลา ทำไมครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่านี่ไงครับ มันติดลบอย่างเงี้ย โอเคครับ มันติดลบนะครับ เห็นไหมครับ มันติดลบ square root หน้า square root มันติดลบ ครึ่งล่างพาราโบลา ทีนี้ครับ เวลามันเป็นครึ่งล่างเนาะ มันก็จะมีแบบเนี้ย อ่า พาราโบลาเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยครับ มันอาจจะเป็นในรูปของตะแคงเนี่ย เราเอาครึ่งล่างนะครับ จริงๆเราเอาครึ่งนี้ หรือไม่ก็ครึ่งเนี้ย เพราะเรารู้ครึ่งล่าง ทีนี้มันจะตะแคงด้านซ้ายหรือตะแคงด้านขวา เราต้องดูอย่างนี้ครับ อ่านะครับ เราจับมันยกกำลังสองนะครับ y ลบสามทั้งหมดกำลังสอง นี่ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยกกำลังสองครับ ดูนะครับ x ลบสอง ยกกำลังสองเนาะ จับยกกำลังสอง มันก็จะได้เท่ากับ ลบมันก็จะยกกำลังสองมันจะหายไปเหลือแค่นี้ครับ นะครับ แปลว่าพาราโบลาตัวนี้ครับ เราจะเห็นว่า y กำลังสองกับ x อ่ะ อ่า มันมีเครื่องหมายเหมือนกัน คือเป็นบวกทั้งคู่ โอเคครับ มันก็เลยตะแคงด้านขวามือครับ มันตะแคงนะครับ พาราโบลาตะแคงขวานะครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้ตะแคงขวา และเราก็รู้ว่าจุดยอดด้วยครับ เนี่ยเราตอบจุดยอดต่อไปเลยครับ จุดยอดคืออะไรครับ จุดยอดคือจุด x เป็นสอง y เป็นสามครับเนี่ย โอเคครับ เนี่ยเรารู้ละ ครึ่งล่างของพาราโบลาที่ตะแคงขวา ภาพคร่าวๆมันจะมาอย่างนี้เลยครับ นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้หาจุดตัดอะไรนะครับ ลองดูนะครับ ภาพคร่าวๆมัน ภาพครึ่งล่างตะแคงขวานะครับ ก็จะเป็น x เป็นสอง y เป็นสามครับ สมมุติ สอง สาม อยู่ตรงนี้แล้วกันครับ สามนะครับ อันนี้ก็เป็นสอง สอง สามนะครับ ตรงนี้ พิกัดนี้ชื่อ สอง สาม นะครับ ตรงนี้ครับ กราฟก็จะมาประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ กราฟมันต้องพุ่งลงไปตัด ตัดแน่นอนครับ ตัดข้างล่าง ตัดแกน x แน่นอนครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาพลงมาอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เราอยากจะหาว่าจุดตัดแกน x คืออะไร โอเคครับ จุดตัดแกน x ครับ หาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน x นะครับ โดยการแทน y เป็นศูนย์ครับ พอเราแทน y เป็นศูนย์ลงไปในสมการนะครับ สมการตั้งต้นเนาะ y เท่ากับศูนย์ ศูนย์เท่ากับสามลบ square root ของ x ลบสอง จับย้ายข้างไปครับ square root ตรงนี้มันก็จะออกเป็นฝั่งนี้ ย้ายข้างนี้ก็จะเหลือแค่สามนะครับ จับยกกำลังสองครับ โอเคครับสามยกกำลังสองมันได้เก้าแปลว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดครับนะครับเรียบร้อยครับแปลว่าจุดตัดแกน x ตรงนี้ครับก็คือไอ้นี่พิกัดมันคือสิบเอ็ด x เป็นสิบเอ็ด y เป็นศูนย์นะครับเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเราเห็นพวกนี้ปุ๊บเราเห็นจุดยอด จุดตัดแกนก็ก็จบแล้วครับกราฟตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้นิดนึงครับ จุดยอดเนาะสอง สามตอบแล้วจุดตัดแกนครับ จุดตัดแกน x นะครับ จุดตัดแกน x อุ้ย จุดตัดแกนนะ จุดตัด แกน x นะครับก็คือนะครับก็คือจุดอะไรครับก็คือ x เป็นสิบเอ็ดแล้วก็ y เป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับก็เรียบร้อยครับ โอเคนะครับเห็นของพวกนี้ก็ก็จบแล้วนะครับตัวนี้ เห็นภาพกราฟเห็นจุดสำคัญสำคัญต่างๆนะครับครึ่งล่างนะครับอ่าถัดไปครับ ไอ้นี่โอ้ไอ้นี่ครับ ตัวนี้เป็นค่าสมบูรณ์ครับการหาค่าสมบูรณ์ทำไงครับ เราบอกว่าเราหาจุดอะไรนะหาจุดเงื่อนไขมันเนาะโดยจับสิ่งที่อยู่ในค่าสมบูรณ์นะครับมาเท่ากับศูนย์ นะครับ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ หลักการง่ายๆนะครับตัวนี้แปลว่า x ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับลบหนึ่งครับ โอเคครับพอ x เท่ากับลบหนึ่งครับเราขยับ หาค่า x y นะครับ x เป็นลบหนึ่งขยับมาด้านซ้ายตัวหนึ่งนะครับด้านซ้ายของลบหนึ่งเราเลือกมาสักตัวครับขอเลือกเป็นลบสองละกันนี่ครับด้านขวาของลบหนึ่งครับเลือกมาสักตัวหนึ่งเอาเป็นศูนย์เลยแล้วกัน โอเคครับเราหาค่าครับทีนี้เราหาค่าพวกนี้ โดยการแทน x เป็นลบสอง แทน y เอ่อแทน x เป็นลบหนึ่งแล้วก็แทนเป็นศูนย์ครับดูนะครับ เราแทนนะครับ เมื่อ x ของเรานะครับเมื่อ x ของเรา x ของเราเท่ากับลบสองเนาะนี่คำนวณดูนะครับ x เท่ากับลบสอง y เลยเท่ากับนะครับ อ่าสองคูณลบสองนะครับแล้วก็ลบด้วย x x เป็นลบสองนะ ลบสองแล้วตัวนี้ก็บวกด้วยหนึ่งนะครับมันคำนวณออกมาก็จะออกเป็นลบสี่เนาะตัวนี้นี่ก็จะเป็นลบด้วย ลบหนึ่ง มันก็จะออกเป็นลบสี่ลบด้วยหนึ่งนะครับก็ออกมาเป็นลบห้าครับเนี่ยเราก็ได้ลบห้าก็เอามาใส่ โอเคครับถัดไปครับ x เท่ากับลบหนึ่งบ้างครับก็คำนวณออกมาครับ x เท่ากับลบหนึ่ง y ก็จะเท่ากับสองคูณกับลบหนึ่งนะครับแทนเข้าไปในโจทย์เลยนะครับลบด้วย ลบหนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะออกเป็นลบสองใช่ไหมแล้วก็ลบด้วยลบหนึ่งเจอบวกหนึ่งกลายเป็นศูนย์ครับในตัวนี้ก็จะออกเป็นลบสองครับอันนี้ก็ได้ลบสอง โอเคครับถัดไปศูนย์ครับ x เท่ากับศูนย์บ้าง x เท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับศูนย์ได้ y เป็นอะไรครับได้ y เท่ากับ y เท่ากับ สองคูณศูนย์ครับแล้วก็ลบด้วย x เป็นศูนย์เนาะ x เป็นศูนย์เนาะ ศูนย์บวกหนึ่งโอเคครับก็แปลว่าอันนี้ก็จะออกเป็นศูนย์แล้วก็ลบหนึ่ง แปลว่าลบหนึ่งครับเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ได้ลบหนึ่ง โอเคครับเนี่ยภาพของเราก็จะมาประมาณนี้นะครับดูนะครับภาพของเราก็จะมาประมาณนี้ดูภาพคร่าวๆออกมานะครับ เราก็จะลงจุดดูนะครับ นะครับ x เป็นลบหนึ่งออกกราฟมันจะมาขยับมาฝั่งนี้นิดนึงครับ อ่ะเขียนเอียงๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ x เป็นลบหนึ่งอยู่ไหนลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ขออยู่ประมาณนี้ครับลบหนึ่งอันนี้ก็เป็นลบสองนะครับ ลบหนึ่งลบสองนะครับแล้วก็หนึ่ง สองอยู่นี่นะครับ ลบสองนะครับ อันนี้ลบหนึ่งเนาะอันนี้ก็ลบสอง โอเคนะครับก็อยู่ตรงนี้อันนึงนะครับพิกัดนี้มีชื่อว่าอะไร ลบหนึ่งกับ y เป็นลบสองนะครับถัดไปครับลบสองลบห้าครับลบสองลบสามลบสี่ลบห้าขออยู่ประมาณนี้กันครับอันนี้คือลบห้า ก็ลากมาเจอกันนะครับตรงนี้ โอเคครับพิกัดก็ประมาณนี้ครับซึ่งพิกัดตัวนี้มันชื่อลบสองแล้วก็ลบห้าโอเคนะครับ อ่ะถัดไปครับศูนย์กับหนึ่งครับศูนย์กับลบหนึ่งโทษทีครับอันนี้เป็นลบหนึ่งอยู่นี่เนาะเนี่ยพิกัดก็อยู่ตรงนี้ครับนะครับเวลาเราวาดกราฟมันก็จะประมาณ อย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นกราฟครับว่าจุดตัดแกนเห็นไหมครับจุดตัดแกน y เราได้มาโดย โดยธรรมชาติเลยนะครับโดยการแทนนะครับจุดตัดแกน y เห็นไหมครับตรงนี้ได้มาแล้วนะจุดตัดแกน เนี่ยจุดตัดแกน y โอเคครับเขียนไว้นิดนึงครับจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y คือนะครับ เขียนให้ดูนิดนึงครับ คือจุดอะไรครับก็คือจุด x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งเนี่ยครับ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งครับก็เราก็ได้มาจากตรงนี้แหละนะครับเนี่ยได้มาจากตรงนี้ศูนย์ หนึ่งต่อไปครับหาจุดตัดแกน x ครับดูนะจุดตัดแกน x หายังไงครับ จุดตัดแกน x นะครับจุดตัดแกน x เราหาจุดตัดแกน x นะครับ จุดตัดแกน x นะครับเราหาจุดตัด หาจุด ตัด แกน x นะครับเราแทนเลยครับเราแทน y เป็นศูนย์นะ โอเคนะครับเราแทน y เป็นศูนย์ไปดูครับศูนย์ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบด้วย absolute x บวกหนึ่งเนาะจับมันย้ายข้างมานะครับ absolute x บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ สอง เอ็กซ์ คราวนี้ครับเราถอดตัวนี้ออกมาครับคือเรื่องของเรื่องค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งอะเนาะเอ้ยค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งอะ ค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งอะมันเป็นไปได้สองแบบ คือมันจะเป็นอย่างนี้ เอ่อเป็น x บวกหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่า x ของเราเนี่ย มากกว่าหรือ x บวกหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จับย้ายข้างมา x มากกว่าลบหนึ่ง หรือมันจะเป็นลบของ x บวกหนึ่งถ้าเกิดว่า x ตัวเนี้ยมันน้อยกว่าลบหนึ่งอย่างเงี้ยครับทีนี้ x ของเรานะครับมันอยู่ตรงแถวๆนี้เห็นไหม มันอยู่มันอยู่ฝั่งนี้ครับมันมันเกินศูนย์มามันคือมากกว่าลบหนึ่งมันเลยต้องใช้ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถูกเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ ดูครับ x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่งนะครับมันก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ จับย้ายข้างมาปุ๊บมันเลยกลายเป็นเท่าไหร่ x เนาะ สอง เอ็กซ์ ลบ x เหลือ x เดียวหนึ่งแปลว่าไอ้จุดตัวนี้ครับชื่อหนึ่ง ชื่อหนึ่งนะครับตัวนี้ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์นะครับ นะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุดตัดตัวนี้ จุดตัดแกนครับ จุดตัดแกน y อ่ะก็จุดตัดแกน x ไม่ใช่แกน y นะครับ จุดตัดแกน x ก็คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ครับ โอเคนะครับ บางคนบางคนบางคนงงกับตัวนี้ บางคนสับสนกับตัวนี้ครับ เอ๊ะถ้าถ้าเกิดเราไปแทนตัวนี้เป็นเป็นตัวนี้ล่ะ ลองดูนะครับ สมมุติเราแทนตัวนี้ผิดลงไป มันจะหาจุดตัดออกมาเป็นอะไร ลองดูนะ สมมตินะครับ ขอเปลี่ยนตัวนี้เป็น เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยลบทิ้งนะครับ นี่เป็นลบ พอเรากระจายออกมาครับ ตัวนี้มันจะเป็นลบ x แล้วก็ลบลบหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราจับย้ายข้างครับ ตัวนี้จะออกเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบหนึ่ง มันจะออกเป็น เดี๋ยวครับ พอมันคิดคำนวณมันอ่ะ มันจะออกเป็น x เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหม เพราะมันอยู่ฝั่งเนี้ย x มันจะติดลบไม่ได้เห็นไหมครับ คือถ้าเราคำนวณตรงนี้ผิด เราแทนค่าตรงนี้ผิดนะครับ มันก็จะออกมา มันจะฟ้องเราเองครับว่ามันไม่ใช่นะ เนี่ย โอเคนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูครับ ว่าถ้าเกิดไปแทนผิดข้างเนี่ย มันก็จะไม่ใช่อ่ะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เลยเขียนย้อนกลับมาให้มันเหมือนเดิม สรุปง่ายๆครับ กราฟก็จะเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องเห็นบนกราฟนะครับ ก็คือนี่คือจุดยอดของมัน จุดยอดตรงนี้เราหามาจากอะไรครับ จับไอเนี้ย จับสิ่งที่ในค่าสมบูรณ์มาเท่ากับศูนย์ครับ แก้สมการปุ๊บได้ x เท่ากับลบหนึ่งเราหามาอย่างนี้ ถัดไปครับ ไอจุดสองจุดนี้ที่เกิดขึ้นหามาได้ไงครับ ไอสองจุดนี้ครับ จุดด้านซ้ายกับจุดด้านขวา ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ก็เอานี่ครับ ด้านซ้ายลบสองแทนลงไป x เป็นลบสองครับ ด้านขวาก็ศูนย์ลบหนึ่งแทนลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มาตรงนี้ ถัดไปจุดนี้เราหายังไง จุดนี้เป็นจุดตัดแกน แกนอะไรนะ แกน x เราแทนเลยครับ เราแทน y เป็นศูนย์แล้วเราแก้สมการมาได้ x เท่ากับหนึ่งนี่ครับ ก็เลยได้จุดนี้ออกมา โอเคนะครับเนี่ยจุดที่มันเห็นนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับ เราก็มาสรุปจุดตัดแกน y คือไอ้นี่นะ จุดตัดแกน x คือไอ้นี่นะ แล้วก็วาดกราฟ ครับก็แค่นี้นะครับ กราฟของตัวนี้